หัวใจไม่ใช่ก้อนหินที่จะโยนทิ้งกันง่ายๆ เจ็บใจที่รักพัง เจ็บจังที่รักควาย สุดท้ายเราเองที่ต้องกลับมาดูแลใจตัวเอง เลิกคิด เลิกพยายาม เลิกทำตามหัวใจตัวเอง ถ้าทิ้งเราไปโดยไม่มีเหตุผล ก็อย่ากลับมาพร้อมคำแก้ตัว มีแค่หมาเท่านั้นแหละที่ยังยืนอยู่เคียงข้างเรา เดินไปข้างหน้าก็เสียใจ ถอยหลังกลับไปก็โดนเหยียบซ้ำ คนที่ถูกลบออกจากใจ ต่อให้ทำทุกวิถีทางยังไง ก็ไม่มีวันกลับมาได้หรอก ให้ใจกับคนหมดรักก็เหมือนโดนผลักให้ตกทะเล อย่าให้ตัวเราเป็นตัวเลือกที่เขาไม่เอา ถ้าอดีตมันทำให้เราเจ็บใจ ก็อย่ากลับไปเดินทางนั้นอีกเลย ไม่แปลกหรอกที่เหงา เพราะเขาไม่รู้จักพอ นิทานมีจุดเริ่มและจุดจบเสมอ ท้องฟ้าไม่เคยเหมือนเดิมเลยสักวัน แล้วฉันต้องเหมือนเดิมไปทำไม เขาดาวกับใครไม่รู้ แต่เขาไม่รักกู อันนี้รู้นานแล้ว รักแทบตาย สุดท้ายเป็นได้แค่น้อง วิ่งตามคนไม่มีใจ ต่อให้วิ่งไวแค่ไหน ก็ตามไม่ทัน แบบไหนที่เธอว่าดี แบบที่เราไม่มีใช่ไหมเธอ